สำหรับresting heart rate เขาบอกว่า resting heart rate เนี่ยนะครับบอกถึงสุขภาพ ของคุณโดยเฉพาะในเรื่องของ cardiovascular อย่างมากสำหรับผู้ใหญ่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 100 นี่สูงมากนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอายุนะฮะอายุเพศนะครับระดับความฟิตนะครับแล้วก็สุขภาพโดยรวมนะฮะซึ่งresting heart rate เนี่ยคุณก็ใช้อุปกรณ์ tracker ของคุณเนี่ยได้อย่างผมก็ใช้ไอ้แหวนนี่แหละในการ track ใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่า 8 สาเหตุที่อาจจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจของคุณในขณะที่คุณพักผ่อนเนี่ยมันสูงนะฮะ RHR สูงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คือ fitness and activity level นะฮะ คือ ทั่วๆไปคนที่ฟิตและ active ก็จะมีแนวโน้มที่จะมี resting heart rate เนี่ยต่ำกว่าคนที่ไม่ฟิตและไม่ active ยกตัวอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆนะฮะแล้วก็เคลื่อนตัวบ่อยๆระหว่างวันเนี่ยนะฮะ มีความแข็งแรงด้าน cardiovascular มากกว่าเนี่ยนะฮะก็อาจจะมี resting heart rate ที่ต่ำได้ถึง 50 หรือ 40 เลยด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ มันก็จะไปทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยยังทำให้ ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะใช้ออกซิเจนได้มากขึ้นด้วย นะครับ แปลว่าร่างกายไม่จำเป็นจะต้องทำงานหนักในการจะเอาออกซิเจนมาใช้ นั่นก็คือทำให้คุณมี resting heart rate อัตราการเต้นของใจที่ต่ำลงในตอนที่คุณพักนั่นเอง ข้อที่2นะครับก็คือ การตั้งครรภ์นะครับ การตั้งครรภ์เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ resting heart rate สูงขึ้นเช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มาจากหลากหลายเหตุผลเป็นเรื่องฮอร์โมนด้วย เป็นเรื่องปริมาณเลือดในร่างกายที่เพิ่มขึ้นด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะครับจำนวนเลือดนะฮะที่ถูกปั๊มเนื่องจากว่าพอมีเด็กอยู่อีกคนหนึ่งในท้องเนี่ย ถูกปั๊มโดยหัวใจเนี่ยนะฮะจะเพิ่มขึ้น 30-50%เลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็คืออันนี้ก็คือโอเคแหละมันเป็นสถานการณ์พิเศษ เพราะฉะนั้น ก็แน่นอนก็ค่อนข้างจะ ก็ต้องส่งผลอยู่ต่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับ ปอดนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งภูมิแพ้พวกนี้เนี่ยนะครับ ก็มันจะทำให้คุณหายใจยากใช่ไหม คุณหายใจยากเนี่ยมันก็จะทำให้หัวใจเนี่ยต้องเต้นเร็วขึ้นเพื่อที่จะปั๊มเลือดเข้าไป ให้เข้าไปสู่ปอด ข้อต่อมาคือยาครับ โดยเฉพาะยากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพวก ยาทำยาคลายเครียด ยาลดอาการซึมเศร้าพวกนี้เนี่ยนะฮะ เช่นนะฮะ tricyclic antidepressant เนี่ยนะฮะก็จะทำให้หัวใจคุณเต้นเร็วขึ้น เพราะว่ามันไปบล็อกเซโรโทนินอะไรเงี้ยหรือว่าไอสื่อนำประสาทบางตัวนะครับ ซึ่งทำให้ ร่างกายเราเนี่ยมี พอมันบล็อกปุ๊บเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเนี่ย sensitive กับความเครียดบางอย่างได้เร็วขึ้นนะฮะอันนี้ก็ทำให้เราอาจจะมี resting heart rate เพิ่มขึ้นได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือขนาดตัวด้วยนะฮะของร่างกายนะครับ คนที่มีร่างกายใหญ่กว่า ก็มีแนวโน้มที่จะมี resting heart rate สูงกว่า เพราะว่าร่างกายใหญ่มันต้องฉีดกับคือพื้นที่มันเยอะนะฮะมันต้องฉีดไปไกลด้วยนะครับ อันต่อมาคือเรื่องของ emotion นะฮะอารมณ์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่โกรธนะฮะเครียดนะครับ มีความกังวล มีความกลัว มีความตื่นเต้น ร่างกายอยู่ใน flight or fight mode นะฮะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ มันก็จะมีฮอร์โมนออกมา เช่นอะดรีนาลีน คอร์ติซอล แล้วก็ไปเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ดังนั้นความเครียดที่เราเรียกว่า long term chronic stress ก็คือการเครียดเรื้อรังเนี่ยนะฮะ จะทำให้ไอ้ resting heart rate เนี่ยมันสูง สูงแบบตลอดทุกคืน ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะครับ อีกอันหนึ่งคือแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนนะครับไม่ว่าคุณจะดื่มกาแฟแล้วนอนหลับก็ตามเนี่ยนะฮะแต่มันก็กระตุ้นหรือไปทำให้ resting heart rate ของคุณเนี่ยสูงขึ้นอย่างน้อยก็ชั่วคราวนะครับคาเฟอีนเนี่ยนะฮะเพิ่ม resting heart rate แล้วก็เพิ่มความดันเลือดด้วยนะครับก็ไม่ควรดื่มคาเฟอีนก่อนนอน สุดท้ายคือการสูบบุหรี่นะฮะการสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มความดันโลหิตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการสูบบุหรี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ heart rate ของคุณเนี่ยมันสูงเวลาคุณนอนนะฮะทีนี้จะทำยังไงให้ลดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยฮะคือ active ออกกำลังกายเดินเยอะๆอะไรเงี้ยนะฮะอันเนี้ยช่วยทำให้อัตราการเต้นหัวใจในตอนที่คุณพักผ่อนเนี่ยช้าลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับ อันที่สองคือเรื่องของการกินนะครับ เพราะว่าการกินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันโลหิตอะไรพวกเนี้ยการนอนไม่พอก็เป็นสาเหตุ คือ resting heart rate สูงทำให้นอนไม่ดี นอนไม่ดีก็ทำให้ resting heart rate สูงคือมันวนอยู่เงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นการนอนที่ดีก็ช่วยเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ